อยู่กันในเกม Crisis Action กับผม Dark Fox นะเหมยก็สำหรับในคลิปนี้ก็จะมาเล่นปืน Brutal Dragon M39 กันนะฮะมา ตอนนี้คือก็1-1กับคนอื่นนะฮะอยู่ตอนนี้รอให้คนอื่นเข้ามาฮะ มาสวัสดีนาย แม่งมันอ้อมว่ะมันเล่นอ้อมมาคนนี้ อือหือ ผมมันยิงโคตรแม่นแล้วเดี๋ยวก่อนนะ ไอสัตว์เอ้ยระเบิดไปกินเลยมึง อ้อมปะเนี่ย ไม่อ้อมว่ะมันมาทางนี้ฮะ ผมตายแน่ๆเลยอ่ะ ชิบหายแล้ว ไม่ได้ฮะเลือดน้อยเกินไป ไอสัตว์เดี๋ยวมึงเจอกูไอ้เหี้ย โอ้โหโดนลุมอ่ะคิดดูฮะ ก็มาดิ อยู่ไหนมึง อยู่นี่เหรอนี่ไงลั่นหัวแบบเหนาะเหนาะปะล่ะ อีกคนนึงอยู่ไหนเอ่ยตรงนี้หรือเปล่า ไม่มีว่ะแม่งอ้อมอีกแล้ว ตรงนี้ฮะ มาดิสัตว์มาดิมาดิ ไอ้เหี้ย โดนลุมวะเฮ้ย มายังมายังมายังเหมือนจะมาแล้วฮะเหมือนจะมาแล้วนี่ไง มาดิมาดิมาดิ โอ้โหแม่ง อีกคนนึงมาชิบหายแล้วมันไม่ได้ว่ะโดนลุมอ่ะผมก็ไม่ไหวนะอย่างเงี้ย โอ้ยไงต่อเนี่ยแล้วทีมผมก็ไม่มีใครเข้ามาฮะ ระเบิดเลยมึงไอ้สัตว์ระเบิดไปเลย มันต้องมีตัวช่วย มันปาไปเลยฮะ ไม่ไหวว่ะ โดนลุม <laughs> ครวยมีคนมาแล้วฝั่งผมได้อยู่เพื่อนมา ช่วยกูที ระเบิดไปมึงไอ้สัตว์ระเบิดไป อยู่ไหนทางนี้หรอ หวัดดี ไม่มาว่ะเพื่อนมาหลังมึงอะระวังนะระวังหลังนะเว้ย โอ้ยระเบิดระเบิดระเบิด ไม่โดนนะระเบิด อยู่ไหนมึงไอ้สัตว์ไม่ใช่ตรงนี้ตรงนี้ โดดหาพ่อเหรอตรงนี้ฮะไอสัตว์แม่งเล่นไม่ซื่อไอ้เหี้ย มาทางนี้ฮะ นั่นแหละเพื่อนสวย <laughs> มาตี้มาตี้ไม่กลัวละ ระเบิดไปเลยมึงไอสัตว์ระเบิดไป โดนฮะโดน มันมาทางนี้แน่ๆนั่นไงกูว่าละ มึงโดนกูหน่อยสิไอ้เหี้ย เหมือนหล่อไอสัตว์เหมือนหล่อโดนกูฟันไปดีทีนึงไอ้เหี้ยเดี๋ยวไอ้เหี้ยนั่นเดี๋ยวโดนกูไอ้สัตว์มึงโดนกูฟันไอ้เหี้ยอีกตัวนึงอะ อยู่ไหน ตรงนี้ปะเนี่ย เอาเฮ้ยเอาอยู่ไหนอะโอ้โหมันแอบเหรอ โอ้โหเล่นแอบอะเล่นแอบ ไอสัตว์เล่นแอบเฮ้ยคนนี้เข้ามานี่หว่า YU เนี่ยคนโหดนั่นไงเรียบร้อยฮะฝั่งผมด้วย เฮ้ยแล้ว KH อะไรเนี่ยอยู่ฝั่งใครอะฝั่งผมเหรอ ก็ได้อยู่ฮะเอ้าใครออกไปไอ้ออกไปทำไมอ่ะภาษาจีนฝั่งนั้นไหนสัตว์เหมือนเก่งไอ้เหี้ยที่คนโหดเข้ามามันออก แอบหาแม่มึงไงเหี้ย เรียบร้อยเป็นไงไอ้สัตว์ทีมกูโหดไอ้เหี้ย ยิงกูจังเลยตาแรกอ่ะมึงโดนทีมกูยิงแล้ว <laughs> ไอ้ไก่ไอ้เหี้ยพวกไก่ไอ้สัตว์ฝั่งนั้นน่ะ ระเบิดไหม เอาเหี้ยปลาติดส้นตีนตรงนี้ มาป้ามาป้าโดน KH ยิงไปที <laughs> คนที่ตึงนะ KHSAL เนี่ยตึงมาก เฮ้ยขอนะเพื่อนสองตัวเนี้ย อีกคนนึงฮะโอ้โหไม่ทันว่ะปืน Silver Knight M37 จัดการเลยเพื่อน โอ้โหสวยเพื่อนสวย สวยเลยฮะสวยเลย <laughs> มา4-4แล้วเว้ยเฮีย อยู่ไหนมึงระเบิดหยอดตรงนี้ ดีกว่านะแล้วก็ปาไปอีกฮะ ยิงมาเลยพวกนายยิงมาเลยยิงมาเลย <laughs> อีกคนนึงอ่ะอีกสองคนนี่หว่าไม่ใช่คนหนึ่ง อีกสองตัว อยู่ไหนตรงนี้ไม่มีว่ะอยู่ฝั่งนู้นนะเพื่อนไปเลยนายไปเลยยิงมาเลยอีกคนนึง เรียบร้อย <laughs> เรียบร้อยสัตว์ เหมือนหล่อเฮียเหมือนหล่อ มาผมจะเป็นหน่วยแบบ support ปาระเบิด support ให้แล้วกันนะเพื่อนนายยิงไปเลยแล้วกันผมขี้เกียจไปยิงแล้วเดี๋ยวตาย มา รัวๆรัวๆเฮียออกเกมไปหนึ่งคนและสัตว์หรือเปล่าวะไม่รู้เหมือนกันฮะช่างแม่งโอ้แม่ง KH แม่งโหดจริงว่าคนเนี้ย อย่างตึงอะครับน้อง มาฮะอยู่ในกันในโหมดโซโล่ดีกว่าเพราะว่าโหมดแบบทีมคือผมก็ไม่ได้ยิงใครเลยแม่งโดนลัดหมดนะฮะ มาโหมดนี้แหละได้ยิงแน่ๆเจอคนหนึ่งคนด้านหน้าฮะ แม่งวิ่งไปแล้วเฮ้ยวิ่งมาหาผมดีกว่าชิบหายโดนลัด ไอสัตว์เอ้ย เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะมึงโอ้โหมีการปาระเบิดตัวเองตายนะฮะ เหมือนหล่อเยี่ยเหมือนหล่อเอาไอ้คนในแคนนะจาน MON เข้ามาคนที่ตึงนะ MON ตึงมากแล้วก็โอ้โหใครเนี่ยจาน TER โอ้โหปืนอะไรวะน่ะ ตรงนู้นฮะ มาเปล่ามาเปล่าลงล่าง มาตีสัตว์มาดีเฮียเนี่ยปาระเบิดหาพ่อมึงเหรอกูทำได้แค่คนเดียวเว้ยสัตว์ มา ตามหาไอ้เฮียคนนั้นน่ะ อยู่ไหนวะเอาโดนยิงตายไปแล้ว เฮ้ยหลัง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 เฮ้ยเฮ้ยเฮียยิงไม่โดนอะไรวะเนี่ย มันจะโดดไปไหนแล้วไอ้สัตว์มาดิ โอ้โหแม่งโดนยิงแล้วฮะ อะไรก็ไม่รู้ โอ้แม่งโดดไปโดดมา ทางนี้ ผมไปนู่นละ นั่นไงฆ่าตัวเองตายจริงด้วย โอ้โหโดนหลังเข้าฮะ เฮ้ยอย่าให้ไอ้เหี้ยนั้นมันชนะนะเว้ยแคนจาน <laughs> เรียบร้อยตุ๋ยหลังแม่งเลย เฮ้ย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 กูก็ทำตามเหมือนกันอะ เป็น signature ช่องกู ไปฮะไปฮะไปฮะ เฮ้ยอย่าให้มัน win นะเว้ยแคนจานอย่านะอย่านะไอ้เหี้ยนั่นน่ะไอ้ตัว BA อ่ะอย่าให้มันได้20 kill นะ เออยิงมันยิงมันยิงมัน ยิงมันโอ้โห <laughs> หลังเข้าอ่ะนั่นแหละจาน NON ยิงมาเลยฮะไอ้เหี้ยนั่นน่ะ ตรงนี้ปะเนี่ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ตรงไหนวะ เฮ้ยยิงกันตรงไหนอ่ะไม่เจออ่ะตรงนี้ปะเนี่ย เอ้ยใครยิงอะไรอ่ะ ตรงนี้ฮะ โอ้โหไม่ได้วะไม่ได้แล้ว มันแอบตรงไหนวะเดี๋ยวมึงเจอกูดิไอ้เหี้ยเนี่ยมึงมาดิ มาดิยิงมันยิงมันยิงมันนั่นแหละยิงมันเลย ไอ้สัตว์นี่ไงลั่นหัวแบบเหนาะเหนาะปะล่ะ เฮ้ยคนนี้ใครเนี่ย เฮ้ย snipe นี่หว่า snipe ฮะไอ้เจ๊กไอ้สัตว์ <laughs> เอาเฮ้ยอยู่ไหน มามึงมามึงมามึงมาเหี้ยมึงมาไอ้สัตว์มันตึงอ่ะ กูก็ทำตามเหมือนกันได้ ไปฮะไปฮะไปฮะ ผมแม่ง snipe ขี้โกงอ่ะไอ้ปืนนั่นอ่ะ เอ้าไอ้เหี้ยลาดกูอีก ไอ้ข่วยเอ้ยลาดหาแม่มึงไอ้สัตว์เจ๊กไอ้เหี้ยกลับประเทศจีนมึงไป ไอ้สัตว์ ลาดได้ลาดดีจริงๆหน้าข่วย โอเคฮะระเบิดพรีชีพเอ้าจาน TER ออกมาทำไมอ่ะ อยู่กูแบบอยู่เล่นกันก่อนที่ ตรงนี้ตรงนี้ จ๊ะเอ๋เจอแล้วฮะ ลงก่อนละกันเฮ้ยอะไรนะระเบิดหรือเปล่าเมื่อกี้นี้ ตรงไหนอยู่ไหนอยู่ไหนกัน ตัวนี้เปล่าเฮ้ยนี่ไงไอสัตว์นี่ไอสัตว์นี่ไอสัตว์นี่ไปไหนไอสัตว์มึงไปไหนมึงไปไหน สองตัวแบบนอนหนอแล้วก็รีเลือดก่อนนะ <laughs> มาฮะ เฮ้ยใครได้16 kill วะน่ะ น่าจะจาน MON หรือเปล่าได้16 kill ตรงนี้ปะ เมื่อกี้เห็นคนวิ่งมาอย่างเงี้ยนี่ไงเพิ่งเกิด ได้อยู่ได้อยู่เฮ้ยหลบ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  หลบก่อน snipe เหรอมึงไอ้สัตว์ snipe เหรอมึงไอ้เหี้ย ก็มาดิ sniper อะมาดิมาดิ โหมันเงียบมากตรงนี้เฮ้ย เสียงตรงนี้นี่ไง โอ้โหยิงไม่โดนนะโอเคจาน MON ได้17 kill ยิงด้วย แต่ก็ไม่เป็นไรฮะ ถือว่าไอ้เหี้ยนั่นมันไม่ได้ไง มา เนี่ยไอ้เหี้ยเนี่ยกูเกลียดมากเลยไอ้ BANZ เนี่ยฮะ อีกแค่1 kill แล้วจาน MON อ่ะก็จะ win แล้วฮะ เรียบร้อยโอ้โหเกือบยิงไอ้เหี้ยนี่ได้แล้ว โอเคก็จบเกมไปฮะในเกมนี้ มาต่ออีกแล้วกันสัก1เกมครับเป็นเกมสุดท้ายแล้วเกมนี้ จัดไป เอาตัวนี้แล้วกันโอเคไปฮะ อยู่ไหนกันพวกนาย ตรงนี้ปะเนี่ย แป๊บหนึ่งนะแป๊บหนึ่งนะ โอ้ไม่มีแล้ว <laughs> มันน่าเบื่อแบบคนน้อยๆเฮ้ยชิบหายโรลลิ่งมาแต่ไกลเลยนี่ไงสัตว์ขอยิงมึงก่อนแล้วกัน อยู่ไหนตรงนี้ไปนู่นละไปไวมาก เห็นคนวิ่งแวบๆต้องรีบตามไปฮะ ตามไปตุ๋ยเอ้ามันโดนยิงตายละนี่ไงสัตว์ เหมือนหลังจะเข้านะ <laughs> สภาพดี โอ้โหไม่ใช่มันเพิ่งมาฮะมันเพิ่งขึ้นมาเอาเว้ยมันไม่เห็นนี่หว่า มันไม่เห็นผมเว้ย นี่ไงตุ๋ยเลยโรลลิ่ง M37 เหรอมึงไงสัตว์มันหล่อว่ะโรลลิ่งอ่ะใช้โรลลิ่งเหมือนหล่อ ไปฮะไปฮะไปฮะเดี๋ยวมันมาตุ๋ยกู เฮ้ย sniper หรือเปล่าคนนี้ โรลลิ่งมันอยู่ไหนวะ มันชื่อว่าอะไรเนี่ยเบสลิเหรอ <laughs> มันฆ่าตัวตายเนี่ยโอ้อะไรกันครับเนี่ยฮะคิดว่าจะมายิงพี่น้องหลังกูเข้าไอสัตว์โดนไก่ยิง โอ้โห มันงึดเลยมันงึดแล้วนะเนี่ย ไอสัตว์นี่ลั่นหัวแบบเหนาะเหนาะไปเลย ไม่มีตรงนี้ หลังมันจะเข้า หรือเปล่าไม่ใช่วะอยู่ไหนกันวะโอ้โหตรงนี้ไง คนเข้ากันเต็มเลย นะ <laughs> ฮะโอ้โหโดดไปโดดมาโอ้โหชักพกยิงเลยอ๋อนายเฮ้ยเกิดตรงนี้ด้วยอ่ะมันตายห่าแล้วโดนใครยิงวะโดนปืนเดสยิงด้วยว่ะเดสเอ็ม เฮ้ยนี่ไงสัตว์นี่ไง แม่งลาดกูลาดไอ้แค่นั้นกูไอ้สัตว์ รีเลือดแป๊บนึงรีเลือดก่อนนะน้องอยู่ตรงนี้โอเคได้อยู่โอ้มาเกิดโคตรไกลเฮ้ยเมื่อกี้มีคนด้วยว่ะ แม่งเหยียบหัวกันนี่ไง ไปฮะไปฮะไปฮะมันยังอยู่ปะไอ้นั่นน่ะ หลังเข้าตรงนี้ ยิงเผื่อไว้ก่อนเลยเผื่อมันวิ่งเข้ามาไง แต่มันวิ่งมานู่น ไอคนนั้นน่ะไอคนนั้นไอปืนโรลลิ่งอะอยู่ไหนโอ้โหมันยิงแบบลั่นหัวรัวๆเลยฮะ นี่ไงซัดหลบก่อนฮึบฮึบฮึบซิกแซกซิกแซก ตรงนี้ไม่ใช่หลังเข้า กูฟังเสียงนะเว้ยเฮีย รีเลือดก่อน มา โอ้ยใครเอามีดไปฟันเลยวะน่ะ อยู่ไหนวะ ตรงนี้ปะตรงนี้ปะ เอ้ยนี่เจอแล้วเจอแล้วเฮ้ย sniper Flat Knife เรียบร้อย เฮ้ย เมื่อกี้เหมือนเห็นคน เฮ้ยมันอยู่ไหนกันน่ะเฮ้ยหลังกูเข้าเฮ้ยเนี่ย เฮ้ยยิงไม่โดนเฮ้ยระเบิดระเบิดระเบิดอย่าปาระเบิดดิ มันวิ่งวนว่ะเอาดาบสับแม่งเลยดาบฟันแม่งเลยมาไล่ฟันมันไปไหนวะไอ้ที่กูสับไอ้ที่นี่ก็ได้ <laughs> โอ้มันวิ่งจุกไปจุกมาแม่ง ไอ้หาลากเอ้ย นี่ไงเต็มเต็มเฮ้ย เฮ้ยโดด <laughs> แม่งโดดสูงแม่งแหลกนะแม่งกระตุกแม่งโดดสูงเฉยเลยแต่ก็ได้คิวอ่ะเออ มันเป็นแบบ step หรือเปล่าเฮ้ยอย่าอย่าอย่ายิงอย่ายิงอย่าเพิ่งยิงเออ หวัดดีนายเฮ้ย Brutal ว่ะคนนี้ไม่ไหวฮะเฮ้ยคนนี้ดีกว่าวายูดีกว่าจำได้คนนี้โหด โอเคขึ้นไปขึ้นไปขึ้นไป เร็วเข้าเร็วเข้าเร็วเข้าตรงไหนเนี่ยตรงนี้ปะไม่ใช่ดีกว่าชิบหายกูเห็นอะไรวะ <laughs> มันยิงมั่วเลย มันตายแล้วมันโดนไอ้นี่ยิงมันโดนไอ้เหี้ยปืนไอ้เนี่ยปืนบล็อกข้าวหลามอะยิงอะ <laughs> sniper ตายไปดิสัตว์ Barrett แล้วก็ตรงนี้หนึ่งคนนะฮะเรียบร้อยเหมือนหลังจะเข้าอุ้ยไม่ใช่หลังใช่ฮะมาทั้งสองทางเลยว่ะทั้งหน้าทั้งหลัง โอเคผมได้มา17 kill ละอะไรของมึงไรสัตว์นี่โดนไปที่โดนกูฟันไปดิเฮีย เหมือนหล่อโรลลิ่ง เฮ้ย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 โอ้โหมันเพิ่งเกิดอ่ะโอ้โหเพิ่งเกิดฮะแกสลิง ลั่นหัวแบบนอนๆไป ตรงนี้มีคนอยู่หนึ่งคนนะเป็น sniper โอ้โห โอ้มันยิงเร็วมากอ่ะ ขอเป็นตัวสุดท้ายแล้วกันนะอีอีฮะยิงไก่แล้วกันก็ชนะไปฮะในเกมนี้ โอ้แม่งมันจริงอ่ะมันมากฮะ มาขอดูสกอร์หน่อยซิว่าเท่าไหร่ฮะสกอร์ โหโหลดช้ามากเลยเน็ตช้าฮะ มาก็ประมาณนี้ฮะโอ้โห มีแต่พวกคนโหดฮะ โอเคซ่อมปืนก่อนแล้วกัน โอเคฮะก็ถ้างั้นสำหรับในคลิปนี้เราก็มีกันเพียงเท่านี้ก่อนรายการผมก็ชอบก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์ให้ด้วยกันนะก็เจอกันใหม่ในคลิปหน้าแล้วกันก็บ๊ายบาย